อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ เพราะเราจะเปิดเผยสาเหตุที่คุณยังไม่หายจากฝ้าสักที หลายคนอาจจะสงสัยว่าทั้งทาครีมบำรุง ทาเซรั่ม ทาครีมกันแดด ทำไมฝ้ายังไม่จางหายสักที เพราะว่าฝ้าเกิดจากเซลล์ผิวที่ผิดปกติภายใน ทาครีมแทบตายยังไงก็ไม่เห็นผลค่ะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ORISTA PLUS โฉมใหม่ เพิ่มสารสกัดงานวิจัยถึง 3 ตัว เห็นผลไวกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ช่วยรักษาฝ้ากระได้ตรงจุด มีสารสกัดส้มซัตสึมะจากประเทศญี่ปุ่น มีสารเบต้าคริปโตแซนทีนที่ไม่มีในส้มสายพันธุ์อื่น ช่วยลดเลือนฝ้ากระโดยเฉพาะเลยค่ะ สารสกัดซีบัคธอร์นจากเทือกเขาทิเบต มีวิตามินซีสูงมาก ต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าการกินส้ม 15 เท่า ลดรอยดำ รอยแดง ทำให้ผิวขาวกระจ่างใส สารสกัดมะเขือเทศขาวจากประเทศอเมริกา เทียบเท่าการกินมะเขือเทศถึง 288 ลูก ช่วยป้องกันรังสี UVA และ UVB จากแสงแดด ที่จะทำให้เกิดฝ้าได้ด้วยค่ะ และยังมีสุดยอดสารสกัดอีกมากมายที่อัดแน่นภายใน 1 เม็ด ที่จะช่วยรักษาฝ้ากระจากภายในสู่ภายนอก ง่ายๆ แค่ทานวันละ 1 เม็ดก่อนอาหารตอนเช้า เพียง 14 วันผ่านไป รู้สึกได้เลยว่าฝ้ากระจางลง ยิ่งทานต่อเนื่อง ฝ้ากระแทบมองไม่เห็น ผิวขาวกระจ่างใส หยุดทานก็ไม่กลับมาเป็นอีก ที่สำคัญปลอดภัย มี อย. ถูกต้อง ผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐาน GMP และ HACCP ใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระ เป็นๆ หายๆ ไม่หายขาดสักที ใช้ครีมมาไม่เห็นผล ต้องลองตัวนี้เลยค่ะ อายุเยอะแค่ไหนก็ทานได้เห็นผลนะคะ